อ่ะเรามาดูโจทย์ข้อถัดไปนะเขาบอกว่ากำหนดให้ A เป็นจำนวนนับนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยครับเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดที่ A และ เจ็ดสิบห้า หารลงตัว เฮ้ยเอาจริงๆ สมองเนี่ยแวบขึ้นมาตอนนี้เลยสมองเนี่ย นี่นี่ไม่เคยทำนะสาบานด้วยเกียรติของพี่ป๊อปสมองเนี่ยแวบขึ้นมาเลยว่า A คือสอง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะจริงหรือเปล่าแต่สมองมันแวบขึ้นมาก็เจ็ดสิบห้าคูณสองได้หนึ่งร้อยห้าสิบโอเคป่ะอ่ะเก็บไว้ก่อนต่อไปดูต่อยี่สิบห้าเป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร A กับเจ็ดสิบห้าได้ลงตัวอ้าวแตกเลย ยี่สิบห้าเป็นเลขที่มากที่สุดที่เอาไปหารเจ้า A กับเจ็ดสิบห้าได้ลงตัวเฮ้ยยี่สิบห้าต้องไปหารลงตัวนะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าตรงเนี้ย A มันต้องต้องเป็นตระกูลคือยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดห้า ร้อยอะไรประมาณเนี้ยเป็นตระกูลพวกเนี้ยตระกูลที่ยี่สิบห้าหารลงตัวครับแต่คราวนี้คราวนี้มันมี condition ว่าเฮ้ยเด็กๆแต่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 ช้าแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบต้องเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดด้วยที่ A กับเจ็ดสิบห้าไปหารได้ลงตัวหนูก็ดูว่าอ่ะสมมติ A เป็นยี่สิบห้าเออยี่สิบห้าก็เป็นตัวที่มากสุดนะที่หารยี่สิบห้ากับเจ็ดสิบห้าได้ลงอ่ะอันเนี้ยได้แต่ปรากฏว่ายี่สิบห้าเนี่ยครับไปหาร หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดที่ยี่สิบห้ากับเจ็ดสิบห้าหารได้ลงตัวอันนี้ไม่จริงเพราะว่าถ้ายี่สิบห้ากับเจ็ดสิบห้าเนี่ย ครับ เอ่อตัวน้อยสุดที่มันไปหารได้ก็คือเจ็ดสิบห้าซึ่งผิด ครับเพราะนั้นพี่บอกว่าเบิร์นเป็นห้าสิบ ห้าสิบกับเจ็ดสิบห้าได้ไหม อ่านี่ไงน้อยสุดหนึ่งร้อยห้าสิบละ ครับห้าสิบคูณสาม หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบห้า สอง หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะอันนี้จริง แล้วก็ยี่สิบห้าเป็นตัวมากสุดที่หารตัวนี้กับตัวนี้ได้โอ้จริงจริงเลย จบ คือจริงหมดทุกเงื่อนไข ครับเพราะฉะนั้นตอบเลย A คือเจ็ดเอ่อ sorry A คือห้าสิบครับก็มองมองเอาตอนแรกสมองบอกว่า A คือสองใช่แล้วเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันไม่ได้นี่ว่ามันไม่สอดคล้องเงื่อนไขกับไอ้สีเขียวครับก็เลยลอง list สีเขียวขึ้นมาก่อน A เป็นอะไรได้บ้างคร่าวๆนะแล้วเดี๋ยวไปเช็คว่ามันจริงไม่จริงนะครับอ่ะคราวนี้เขาถาม A ส่วนสอง ครับ ก็ A คือห้าสิบ A ส่วนสองก็ยี่สิบห้าครับ โอเคก็ประมาณนี้นะพี่บอกว่าข้อนี้ดีนะชอบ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  ตอนแรกเหนี่ยวนำให้พี่ป๊อปคิดผิดไปแล้วด้วยโอเคนะครับสวัสดีครับ